สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NP Channel ช่องความหอมของเราเองรีวิวง่ายๆ สไตล์ NP ค่ะ วันนี้นะคะเรามากับน้ำหอมของ Penhaligon ค่ะ ใน Collection The Portraits นะคะ น้ำหอมสัญชาติอังกฤษที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เป็นน้ำหอมที่ได้รับการยอมรับและ ถูกไว้วางใจจากชนชั้นสูงตั้งแต่ราชวงศ์ขุนนางไปจนถึงเหล่าบรรดาผู้มั่งคั่งมั่งมีไปเลยนะคะ Penhaligon's นะคะได้รับรางวัล The Royal Warrant ค่ะถึง 2 ครั้งด้วยกันเลย ซึ่งเป็นรางวัลที่ดีที่สุดที่สามารถมอบให้บุคคลหรือบริษัทที่จัดหาสินค้าหรือบริการให้กับราชวงศ์แห่งเวลส์นะคะ ครั้งแรกที่เราได้เจอเว็บไซต์ของเขาคือเรารู้สึกว่าเขาเป็นน้ำหอมที่ดูเก่าแก่ มันดูแบบวินเทจมากๆเลย เหมือนย้อนกลับไปในช่วงปี 80 ในประเทศอังกฤษทำให้เรานะคะ นึกถึงผู้คนแล้วก็บรรยากาศในหนังเรื่อง Sherlock Holmes ที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เล่นคือแบบบรรยากาศมันแบบนั้นเลยจริงๆค่ะ แล้วก็เมื่อช่วง winter ที่ผ่านมานะคะ เรามีโอกาสได้ช้อปปิ้ง winter sale ของเขา Penhaligon นะคะ เขาจะมีเซลล์ใหญ่ๆ อยู่ประมาณ 2 รอบต่อปีนะคะ ก็คือช่วง Summer Sale แล้วก็ Winter Sale ค่ะ เราไปเจอ Portrait Mansion Discovery Set นะคะ ซึ่งเป็นเซตทดลองของเจ้าพวกน้ำหอมหัวสัตว์ของเขา ซึ่งขวดเต็มอยู่ที่ ราคาแบบแรงมากเลย 275 เหรียญ 75 ml นะคะ Portrait Mansion Discovery Set ของเขานะคะ ก็ราคาเต็มของเขาอยู่ประมาณ 200 เหรียญได้ แล้วเราได้เข้ามาประมาณ 120 เหรียญประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวทั้งหมด 8 กลิ่น ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน น้ำหอมแต่ละขวดของเขานะคะ ก็จะเป็นหัวสัตว์แต่ละชนิดที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแสดงให้เห็นถึง character ของตัวละคร แต่ละตัวเรื่องราวความเป็นมาของน้ำหอม แต่ละขวดนะคะ ว่าแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ขวดแรกนะคะ ชื่อกลิ่นว่า The Tragedy of Lord George ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Woodsy Note นะคะ Brandy Amber แล้วก็ Tonka Bean ค่ะ The Tragedy of Lord George นะคะ เขา represent ถึงความ มั่งคั่ง ร่ำรวย แล้วก็ความน่าเคารพนับถือค่ะ เขาเปิดมาด้วยความไม้ไม้เขียวๆนะคะ กลิ่นแบรนดี้อ่อนๆ แบบกลิ่นเหล้าอ่อนๆ ปนมา คือให้ความรู้สึกสุขุม นุ่ม เท่ สง่านะคะ แบรนดี้ได้มีความคาวเลยไม่ขมด้วย พอเขาเริ่ม dry down ลงนะคะ amber นวลๆ ก็จะค่อยๆ แทรกขึ้นมา ปนกับกลิ่นไม้ ที่มีความเขียวลดลงค่ะ เขาจะมีความ woody แห้งๆนะคะ ผสมกับ amber นวลๆ แม้ว่าเขาจะมี tonka bean แต่เขาก็ไม่ได้หวานแบบไม่ได้หวานอะไรเลย ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะคะ กลิ่นนี้คือหลอดจริงๆ คือแบบเป็นหลอดรูปหล่อสง่างาม รูปงาม แบบเนียบค่ะ กลิ่นเขาไม่ได้แก่เลย คุณผู้ชายฉีดได้ทุกวัยเลย กลิ่นนี้คือเราคิดว่าค่อนข้างที่จะ unique คือลืมน้ำหอมดีไซเนอร์ผู้ชายไปได้เลยค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Revenge of Lady Blanche นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Hyacinth ค่ะ Iris Flower นะคะ แล้วก็ Narcissus ค่ะ หัวเขาเป็นหัวเสือนะคะ The Revenge of Lady Blanche นะคะ กลิ่นนี้เขา represent เป็นกลิ่นของ Lady Blanche ค่ะ สตรีที่ทรงอิทธิพลเป็นอย่างมากในอังกฤษในยุคนั้นนะคะ เขาเป็นภรรยาสาวของท่านลอร์ดจอร์จนั่นเอง หญิงสาวรูปงาม ดูลึกลับซับซ้อน เซ็กซี่ เร่าร้อน แล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงค่ะ กลิ่นนี้นะคะเขาเปิดมาด้วยกลิ่นของดอกไม้เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นดอกไฮยาซินนะคะ ที่มีความค่อนข้างที่จะ Oriental นะคะ เป็นกลิ่นอายของความวินเทจค่ะ ที่ปนมากับไอริชคือให้ความ powdery แล้วก็วินเทจเป็นแบบดอกไม้ที่แบบ old fashion สักหน่อยนะคะทำให้เราแบบนึกถึงโต๊ะเครื่องแป้งสมัยก่อนของคุณย่าคุณยายที่แบบว่ามีเครื่องสำอางอยู่ไม่กี่ชิ้น แบบว่ามีแป้ง มีน้ำหอม มีลิปสติกแค่นั้นเลยนะคะ รวมๆเขาก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะวินเทจเลย คือเราจะบอกว่าเขาก็จะค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดนึงสำหรับสาวๆสมัยนี้นะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาไม่ได้ modern เลย เป็นกลิ่นแบบวินเทจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำหอมแบบวินเทจวินเทจกลิ่นนี้ก็น่าลองค่ะ ไปลองดูนะคะ ค่ะต่อมานะคะ กลิ่นถัดมาชื่อกลิ่นว่า Much Ado About the Duke นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Rose Pepper Gin Woody Note นะคะ แล้วก็ Leather ค่ะ หัวของเขาก็จะเป็นหัวสุนัขนะคะ The Duke นะคะ เขาเป็นหนุ่มหล่อที่มีความซับซ้อน มีความคลุมเครือค่ะ น้ำหอมของเขานะคะ ก็จะเปิดมากับกลิ่นของจินแบบเหล้าจินเย็นๆ on the rock ค่ะ ตามมาด้วยกลิ่นไม้ผสมกับกลิ่นของพริกไทยนะคะ เป็นแบบหนุ่มหล่อมีสไตล์บ้านรวยมีฐานะนามสกุลเก่าแก่ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นความสดชื่นโปร่งสบายนะคะ ตอนเปิดแล้วก็ตามมาด้วยความ spicy woody ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นของ rose ค่ะ กลิ่นของดอกกุหลาบบางๆปนมาด้วย ยิ่งทำให้เขาแบบมีความแบบหวานนิดๆ เป็นความโรแมนติกแบบไม่มาก แต่ทำให้สาวๆใจเต้นแรงแบบว่าแทบจะทะลุออกมาจากอกเลย พอเขา dry down นะคะ เขาก็จะเป็นกลิ่น ที่มีความ powdery woody อ่อนๆติดผิวนะคะ มีความ vintage vintage บางๆค่ะ กลิ่นนี้ก็ถือว่าดีค่ะ ตัวต่อมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า The Coveted Duchess Rose นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Rose ค่ะ Musk Woody Note นะคะ แล้วก็ Mandarin ค่ะ หัวเขาจะเป็นหัวจิ้งจอกนะคะ Duchess นะคะ เป็นเจ้าสาวแสนสวยของ The Duke นั่นเอง Duchess Rose นะคะ เป็นหญิงสาวที่มีความสง่างาม หรูหราอ่อนหวาน แล้วก็มีความทันสมัยที่สุดในยุคนั้นเลยนะคะ The Coveted Duchess Rose นะคะ เขาเปิดมาด้วยกลิ่นของกุหลาบค่ะ ปนมากับกลิ่นส้มแมนดารินอ่อนๆนะคะ กุหลาบเขาเป็นกุหลาบสีชมพูค่ะ ที่มีความหอมนุ่มไม่เปรี้ยวนะคะ ให้ความรู้สึกสง่างามหรูหรามากๆเลย พอเขา dry down ลงนะคะ กลิ่นกุหลาบนุ่มๆก็ยังจะคงอยู่ แล้วก็ปนมากับความ musky musky สะอาดสะอาดรวมๆแล้วนะคะ กลิ่นนี้คือดีมากๆเลย กลิ่นเขาไม่ได้ มีความวินเทจมาก มากแบบเหมือนกลิ่นอื่นๆที่ผ่านมานะคะ เป็นกลิ่นที่มีความทันสมัยค่ะ กลิ่นกุหลาบเขาคือดี มีความนุ่มนวล มีความ smooth หรูหราสง่างามค่ะ เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบไม่ค่อยชอบกลิ่นกุหลาบที่มันเปรี้ยว เพราะรู้สึกว่ากุหลาบเปรี้ยวเขาดูมีอายุ แต่ว่ากลิ่นนี้แนะนำสาวๆเลยคือดีมากๆค่ะ กลิ่นถัดมาค่ะ ชื่อกลิ่นว่า The Blazing Mr. Sam นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี cardamom ค่ะ cinnamon นะคะ Black Pepper Saffron Cumin Tobacco Vanilla Cedar แล้วก็ Patchouli ค่ะ The Blazing Mr. Sam นะคะ เขาได้ inspiration มาจากหนุ่มอเมริกันนะคะ ที่ร่องเรือเข้ามาในประเทศอังกฤษ หนุ่มอเมริกันเจ้าสำราญนะคะ รักอิสระค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจแบบเกินร้อยไปเลยนะคะ ตัวหัวน้ำหอมของเขาก็จะเป็นหัวใบสั้นค่ะ กลิ่นเขาจะเปิดมาด้วย cardamom แล้วก็ saffron นะคะ แล้วก็ tobacco คือจะเป็นความ spicy ที่มีความ smoky มีความ herb มีความเขียวๆ เผ็ดเบาๆของ cardamom นะคะ พอเขา dry down ลงนะคะ กลิ่นไม้ซีดาก็จะค่อยๆ แทรกขึ้นมาเบาๆ แต่ว่าความ spicy ของ cardamom ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ tobacco นะคะ ก็คือจะเหลืออยู่แบบบางๆนะคะ ไม่ได้แบบหนักเหมือนตอนเปิดมาค่ะ คือรวมๆแล้วนะคะ เขาก็เป็นความ soft spicy woody ค่ะ ให้ความรู้สึกแบบหนุ่มรักอิสระค่ะ เจ้าสำราญนะคะ energy แบบมาแบบเต็มร้อยตลอดเวลาไปเลย คือแบบดีดมากเลยกลิ่นนี้ แล้วก็เขาเป็นกลิ่นหนุ่มๆวัยทำงานนะคะ ไม่ได้มีอายุจนเกินไป เราคิดว่า เขาแอบหวานนิดๆติดปลายนะคะ จาก cardamom แล้วก็ patchouli ทำให้ความรู้สึกแบบปากหวานเป็นคนแบบโรแมนติกสาวๆจะตกหลุมรักได้ง่ายๆโดยไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Changing Constance นะคะโน้ตหลักๆของเขาก็จะมี cardamom ค่ะคาราเมลนะคะ salt วานิลา cashmeran และก็ tobacco ค่ะ Constance นะคะเป็นน้องสาวของ Lady Blanche ค่ะ เป็นหญิงสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ใครๆก็เรียกเธอว่าเป็นผู้หญิงยุคใหม่สวยมั่นใจเผ็ดร้อนนะคะ ความสวยความมั่นใจของเธอมักจะสร้างความประทับใจในทันทีสำหรับผู้ที่พบเห็นและที่สำคัญนะคะ เธอแหกทุกกฎที่ผู้หญิงสมัยนั้นควรทำค่ะ คือเป็นสาวสวยแสบซ่าไปเลยนะคะ หัวสัญลักษณ์ของเขานะคะก็คือหัวละมั่งนั่นเองค่ะ กลิ่นนี้นะคะเขาเปิดมากับกลิ่นของ cardamom ค่ะ มีความเผ็ดๆเขียวๆสดชื่นเบาๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะกลิ่นหวานของคาราเมลแล้วก็ความ smoky ของ tobacco ก็จะค่อยๆแทรกขึ้นมาค่ะ กลิ่นนี้นะคะคือหอมเท่มากๆเลยเขาไม่ได้หวานเลี่ยนแบบน้ำหอมโทนวานิลาหรือว่าคาราเมลทั่วไปนะคะ ความเผ็ดนิดๆ เขียวหน่อยๆ smoky บางๆ ของ tobacco ก็ทำให้ Changing Constance ค่ะ มีลูกเล่นแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆเลย โดยส่วนตัวแล้วกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เราชอบที่สุดค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Terrible Teddy ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Incense ค่ะ Leather นะคะ Ambroxan ค่ะ Teddy นะคะ เป็นหนุ่มนักล่าผู้ชื่นชอบการไล่ล่าสัตว์ค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่มีสายตาอันเฉียบคมนะคะ แล้วก็มีไหวพริบที่เฉียบแหลมค่ะ กลิ่นของเขานะคะ เปิดมาด้วยความ smoky ของ Incense เลย ปนมากับความสมุนไพรสมุนไพร herby herby เขียวๆ แห้งๆนะคะ กลิ่นนี้คือค่อนข้างจะแปลกสำหรับเราเลย พอเขา dry down ลงนะคะ เราคิดว่าเขาดีขึ้นเป็นกลิ่น ambroxan สะอาดสะอาดปนมากับความ smoky ของ incense บางๆค่ะ เราไม่ค่อยได้กลิ่นของ leather เลยนะคะ รวมๆแล้ว ตอนเขา dry down ลงเขาก็จะเป็นกลิ่นแบบสบู่ผู้ชายสะอาดสะอาดเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆค่ะ กลิ่นสุดท้ายนะคะ ชื่อกลิ่นว่า The Ingénue Cousin Flora นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมีเลมอนค่ะแมนดาริน มัสแล้วก็ spearmint นะคะ หัวของเขาจะเป็นหัวนกเหมือนจะเป็นหัวนกพิราบนะคะ The Ingénue Cousin Flora นะคะ เขาเปิดมากับความเปรี้ยวสดชื่นของเลมอนแล้วก็แมนดารินค่ะ ที่ปนมากับความเขียวๆ เย็นๆ ค่ะ จาก spearmint นะคะ ให้ความรู้สึกสดชื่นสะอาดนะคะ พอเขา dry down ลงความ musky ความ powdery ก็จะค่อยๆ เริ่มชัดเจนขึ้นค่ะ แต่ยังคงความ citrus เบาๆ อยู่ด้วย ซึ่งกลิ่นนี้นะคะเราคิดว่าเหมาะกับช่วงซัมเมอร์มากๆเลย กลิ่นนี้นะคะเราคิดว่าใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิว 8 กลิ่นค่ะจาก Portrait Collection นะคะจากบ้าน Penhaligon's ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะน้ำหอมของเขาคือให้ความเป็นกลิ่นอายของชนชั้นสูงในประเทศอังกฤษในสมัยอดีตนะคะ น้ำหอมของเขามีความวินเทจนะคะ แล้วก็มีความคลาสสิกสำหรับกลิ่นที่ถูกใจแล้วก็อยากจะแนะนำสาวๆนะคะ เรามีอยู่ 2 กลิ่นในดวงใจก็คือ Changing Constance นะคะ คือมีความเท่ปนหวานค่ะ แล้วก็ The Coveted Duchess Rose นะคะ ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและก็สง่างามค่ะสำหรับราคาของเขาเราบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เขามีอยู่ไซส์เดียวนะคะ ก็คือ 75 ml ราคาอยู่ที่ 310 เหรียญ คือตีเป็นเงินไทยก็ลองคูณ 35 เข้าไปนะคะสำหรับความติดทนนะคะสำหรับเราก็คือ น่าเสียดายเหมือนกัน คือเขาไม่ค่อยทนเลย คืออยู่ประมาณแค่ 2-3 ชั่วโมง ก็แทบจะแบบไม่ได้กลิ่นแล้วนะคะ จริงๆแล้ว เขามีมากกว่า 8 กลิ่นนะคะ จากที่เรามีคือเพื่อนๆท่านใดได้ลองกลิ่นที่นอกเหนือจากที่เรามีนะคะ ก็เล่าให้เราฟังใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชอบการรีวิวน้ำหอมของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ดีๆเราก็หายไป คือไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่ว่าคืออยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าคือหมดแรงหมดกำลังใจในการทำอยู่ดีๆก็แบบ รู้สึกขี้เกียจขึ้นมาอย่างนั้นเลย แต่ว่ายังมีน้ำหอมอีกหลายๆเซตนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้รีวิวนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ และพบกันใหม่กับน้ำหอมขวดถัดไปค่ะ บ๊ายบาย